แค่ได้เป็นคนสุดท้ายที่เธอคิดถึงได้เข้าไปอยู่ในนั้นซึ่งฉันไม่ควรได้เข้าไป แค่เท่านี้ก็ดีพอกับใจ ของฉัน แค่ได้เป็นคนสุดท้ายที่จะมองเห็น ได้อยู่ในสายตา ที่เยือกเย็นแค่เท่านี้ก็เป็นความสุขมากมายเกินกว่าฝัน แค่ได้เป็น
ผมนี่แหละ ที่จะยิงพี่
โย พี่ขอโทษ
ไม่เป็นไร
น้องมันว่าไม่อะ กูว่าเป็น
ผมลิขิตเนอะ แล้วเป็นไรพี่
สตาร์ทไม่ติด
พาผมไปกินข้าวหน่อยดิ
แต่ถ้ามึงได้ไปเดินมหาลัยอะเลี้ยงกูด้วยแล้วกัน
ถ้าผมชนะ พี่จะเดทกับผมอีกรอบใช่ปะ